สวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันจันทร์แบบนี้นะครับ เที่ยงตรงแบบนี้นะครับ มารับชมรับฟังความรู้และก็เนื้อหาดีๆจาก Phillip Investor Center ของเรานะครับ ทั้งใน YouTube และเพจ Facebook นะครับ เป็นชื่อเดียวกันเลยนะครับผม ก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วมในบ้านเรานะครับ ว่าจะเกี่ยวข้องกับการลงทุนยังไงบ้างนะครับผม ก็ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับ Phillip Investor Center ของเราด้วยนะครับ สวัสดี ถามว่าทำไมเราจึงนำหัวข้อน้ำท่วมนะครับ กับการลงทุนมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับผม มันน่าสนใจอย่างไรนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะครับ น้ำท่วมมันมีแต่ข้อเสียนะครับ มันเป็นวิกฤตวิกฤตหนึ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในประเทศเราขณะนี้นะครับ ซึ่ง อย่างไรก็ตามนะครับ มันก็เป็นเพียงปัจจัยระยะสั้นนะครับ มันก็คงอยู่กับเราได้ไม่นานนะครับผม ฉะนั้นนะครับ เรามามองมุมดีในการลงทุนกันดีกว่า ว่าเรามองข้ามช็อตไปเลยเนี่ย มันจะมีอะไรดีขึ้นบ้างนะครับ เรามาฟังบทวิเคราะห์ และก็ คำแนะนำนะครับ จากนักวิเคราะห์ของบล.ฟิลิปของเรากันดีกว่านะครับ ผมมองว่าสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ ยังไงบ้านเนี่ยก็ได้รับความเสียหายอยู่แล้วนะครับ รวมถึงเขื่อนเอยนะครับ ถนนเอยนะครับ ต้องได้รับการซ่อมแซมบ้างนะครับ เป็นบางจุดนะครับ ทั้งถนนขาดนะครับ เขื่อนชำรุดนะครับ ยังไงเนี่ยก็ยังมีหุ้นที่ได้รับประโยชน์อยู่นะครับ ในสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ ก็ไปดูกันที่กลุ่มแรกเลยนะครับ เป็นสินค้าภายในบ้านนะครับ เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับการซ่อมแซมบ้านนะครับ ก็ได้แก่ Home Pro นะครับ ที่เราจะแนะนำนะครับ Global นะครับ ดู Home นะครับ รวมถึง TOA นะครับ ทาสีบ้านนะครับ ส่วนเกี่ยวกับถนนนะครับ มาดูทางฝั่งของ SCC นะครับ เป็นบริษัท SCG ประเทศไทยนะครับผม ก็สำหรับบทวิเคราะห์นะครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ ขอบคุณนักวิเคราะห์มากนะครับ ที่ให้บทวิเคราะห์กับเรามานะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับ ได้รับข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้ไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งนะครับผมสำหรับ Phillip Investor Center วันนี้นะครับ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Phillip Investor Center ของเราเอาไว้นะครับผม เพื่อจะไม่ให้พลาดคอนเทนต์และก็ความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ